นี่ครับห้อยกับห้อย
เฮ้ย รอดจากหู
เอาสวัสดีครับวันนี้เจอเกมมิวสิกเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำส้มตำกับส้มตำส้มตำวันนี้ไอ้ผู้ยิ่งลางห้อยก่อนกับลางห้อย น้องคนนี้ชื่ออันนี้นะครับอันนี้ไอ้นี่ลางห้อยก่อนโอ้ยมันไม่ลางที่ ห้อยมิ้นไหมครับนี่ห้อยมิ้นไหม ห้อยมิ้นเลยแต่ไม่มิ้นเลยลางเกยอ่ะ ห้อยใหญ่ครับห้อยใหญ่ครับนี่ห้อยใหญ่ครับ
ไม่ใช่
ฮะ
หอยคางเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่น
หอยคลางอ๋อนี่หอยคลางครับนี่คลางหอยคลาง
หอยแครง
นี่คือปีนี้ครับปีนี้แก้กุ้งครับเดี๋ยวมาทำส้มตำครับส้มตำ
ส้มตำกุ้งสด
ส้มตำกุ้งสด นี่คือกุ้งครับนี่คือห้อยครับห้อยคลาง อ่ะก็ต้องต่อไปครับเอากุ้งที่ปอกแล้วครับ ใส่โซดาไปเลยครับ
แช่ไว้
โซดาเนี่ยแกได้ครับ
แช่มันกรอบ
อ๋อแช่มันกรอบ
หมด มันยาพิษนะ
ต่อไปครับซับโลโก้กับซับโลโก้
นี่เลยสิเดี๋ยวจุ่มว่าง
ต่อไปกับเส้พริกไปเลยกับพริก เส้หมาก็ เส้หมาก็เพชรหมา น้อยก็เพชรน้อย
มันพิษ
ไม่ทันเลย
นั่นเลย
ต่อไปกับส้มตำกับส้มตำ
อันนี้ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดนะครับตำกุ้งสด
ไม่ใช่เจ๊นี่แค่นี้ไง
อูมามิ
เดี๋ยวปลาก่อนปลาก่อนปลา
ปลาร้ากับปลาร้า
ปลาก่อนปลา โก้เดี๋ยวโก้ก่อน
ก่อนอื่นเราก็ย่องก่อนกับก็ย่องก่อน ซึ่งก็
มึกน้ำหรือเดี๋ยว
ชิมก่อนกับชิมก่อนอร่อยไหม
ไม่
ใส่ไปเลยครับจวบต่อเลยครับใส่ไปตามนั้นเลยครับ ไม่ตามไม่จวบก็ไม่ต้องใส่
โอเคทำไม่ถูก น้ำไปง่ายเหรอ
แล้วก็ตำกับตำ
น้ำไปง่ายเหรอน้ำ
ใส่น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนะครับ มาแล้วมาแล้ว
เติม
ตอนนี้กลิ่นมาแล้วครับกลิ่น นี่คนตื้อกุ้งมากับน้องย้อยครับ ดูกุ้งกับกุ้งตัวกับได้ครับนี่กุ้ง จากแม่น้ำอเมซอนนะครับ
ว่าแล้ว
กัดมาแต่ตัวเมียโดยเฉพาะ
เป็นดาราหน้ากล้อง
เคว้งเลย มาแล้วครับลวกเสร็จแล้วครับ
หมึกยอ
หมึกยอโอเค วันยกขึ้นยืนยกขึ้นยืนหนึ่งสัตว์
พวกนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะเบาๆค่ะ เดี๋ยวครกต่อไปจะเผ็ดมาก ตำแบบบ้านๆลาวนะคะ
กินไม่ได้
อันนี้แบบไม่เผ็ดนะคะ ชิบ
สั่งแล้วหมู่บ้าน
โอเค
โอเคครับใส่ไปเลยหนึ่งจานครับนี่แบบไม่เผ็ดมากนะครับแบบไม่เผ็ดมาก
แม่สั่งลูกมันนะแม่
เดี๋ยวเชฟเต้ยจะมาชิมนะครับกุ๊กเชฟเต้ยเชฟกระทะลู่ ไงครับ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มก่อนกันน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดนะครับกินกับห้อยเดี๋ยวเอาห้อยกลางไปลวกก่อน ด้วยครับ
เผ็ด
เผ็ด ได้เลย
น้ำตาล
น้ำตาลครับใส่ไปเลย
แป้งหวาน
แป้งหวานแป้งหวานผงชูรสครับ
บอกขายได้นะของมันนั่น
ไม่ครับ
แซ่บ
แซ่บอีหลี น้ำจิ้มกินกับอ้อยกลางกับอ้อยกลางตัวนี้อ้อยกลางลวกก็จิ้ม โอเคครับเดี๋ยวรอ อ้อยกลางนะครับอ้อยกลางลวก
แคร่งห้อยแคร่ง
นี่อ้อยมาแล้วลวกมาเสร็จแล้วครับนี่อ้อย
ห้อยห้อย
นี่ครับอ้อยกับอ้อย
ห้อย รอดจากหู
ไอ้เซฟอีหลีเด้อเซฟอีหลีโอเคครับโอเคครับ